One, two,
สวัสดีครับ วันนี้ดีเจพี่กุ้งและน้องแอมมี่นะคะ จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเด็กเก่งนะคะเจ้าสัวน้อยปอเช่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยน้องๆ น่ารักมากๆ yes
คือทุกที เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวใส่หัวออกถ้าไปตามประสา คือแบบว่าอารมณ์ดี ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้ แม่ไม่รำคาญใจก็อยากเต้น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 เพราะมันสนุกหัวใจ ไม่ว่าเพลงอะไรเต้นได้หมด
สวัสดีครับผม น้องปอเช่ครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่คอนเซปต์อยุธยาครับผม ไปชมกันดีกว่าครับ ครอบครัวของผมน่ารักไหมครับ
จาดีดาดีดาดีดาจาดีดาดีดาดีดาจาดีดาดีดาดีดา
<laughs> ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวปอเช่จะพาพี่ๆไปเยี่ยมชมคอนเซปต์ของน้องปอเช่ ไปกันเลย
มาทนไม่ไหวทุกที เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวใส่หัว
อย่าลืมนะครับ แวะมาอยุธยา แวะมาหาน้องปอเช่ที่ร้านด้วยนะครับผม วันนี้บ๊ายบาย ฮ่าน่ารักจริงๆเลย คราวหน้ามาดูกันว่าดีเจพี่กุ้งจะพาน้องๆไปเที่ยวที่ไหน บ๊ายบาย